อุ้ยแจ๋วแน่นี่โอ้ยแจ๋ว
เอาเนี่ยโอ้ โอ้ยตอนนี้เรามา บุกเบิกนะครับ ส่วนที่นี่คือรถเราลำเลียงขึ้นมาไม่ได้ครับเราอยู่ในกลางภูเขานี่เราโควินครับโควิน เชฟโรเลตกับวิโก้ครับตอนนี้ขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้ครับรถติดหนักนะครับ เราขึ้นขึ้นไม่ได้ครับ นี่รถเราขึ้นไม่ได้แล้วครับเจออุปสรรคมาโอ้ ขนาดชันลาดชันมาก ยอดเลยครับ สูงชันมากครับเขา เนี่ยสุดยอดครับเราเดินทางมา ยอดครับ นี่เราลำเลียงลำเลียงของขึ้นมาเพราะรถเราขึ้นมาไม่ได้ครับ นั่นกำลังลำเลียงขึ้นมาซึ่งทางนี้เป็นอ่าฝายกั้นน้ำนะครับที่เราจะมาหาปลากันอยู่กลางหุบเขาเนี่ยครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ เยอะแยะ จัดง่ายเลย เอา โอ้โห มีเป็นบ่อเป็นบ่อนะครับ นะครับโอ้โห อยู่กลางหุบเขาเลยครับ เขาทำเป็นเป็นเขื่อนครับ ยอดเลยครับ โอ้โหตอนนี้เราเดินทางมาอุปกรณ์เราจะหาปลานะ โอ้โห ฝายกั้นน้ำครับ โอ้โห ยอดครับโอ้โห บรรยากาศยอดเลยครับ โอ้โห โอ้โห Made in Thailand โอ้สวยงามมากครับ โอ้ถ่ายรูปไปไม่ได้ สุดยอดมากเลยครับ เรากำลังลำเลียงมา เป็นที่สวยงามมากครับ โอ้โหทำเลเรานี่สุดยอด เดี๋ยวนะเดี๋ยวพาไปดูอีกทีตอนนี้เรามาถึงที่ที่ไหนแล้ว นะครับโอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดครับ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดเลยครับเดี๋ยวรอติดตามชมอีกทีครับ
นะครับนี่คือที่ส่วนบุคคลนะครับ
หน้าหินอยู่วางไหนก่อนนะ
นะฮะ นี่ครับ มากับพี่หนิงนะครับ
ไอ้กบ
แล้วก็มากับทีมงานพวกเรานะครับ
ตรงไหน
มาสามสี่ห้าคนนะครับ นะ เดินกันครับ ไปกับพบกับพี่หนิงครับพี่หนิงร้อยลีลาครับพี่หนิงครับ พี่หนิงครับ พี่หนิง
พี่หนิงครับโดนแตนตอดครับ
โอ้โห โอ้สุดยอดครับ
ปลากบพามาหาปลาครับวันนี้ในสระ
ครับ
เสียหนึ่งครับ บอกว่าอย่าไปซูนมันแตนแล้วมันต่อยครับใส่หน้าผมเลยครับเต็มเต็มตีนเลยครับ
ครับ โอ้ย เอาแล้วพี่พี่นี่ครับ ครับ คือเป็นบรรยากาศนะครับมันปลาคืออยู่อยู่ตรงนี้นะฮะ
วันนี้มาหาปลาไม่ยากครับกับปลากบ
เอาแม่แม่แม่
แต่ว่าที่เครียดก็คือเครียดแตนตอดกูนี่แหละ
โอ้ยกินเบาไทยคล้องแล้ว
เครียดหลาย
เอา ครับผมจะเป็นคนไกด์นะครับ เอาติดตามพวกเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้โห ปลานิลปลานิลใหญ่นะครับเมื่อกี้ครับ มันขึ้น หางนี่นะครับเห็นไหมครับ เฮ้ยยังอยู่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  อยู่อยู่อยู่เอ็ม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 มามามา คนมาเดี๋ยวปุ๊บมาตอนนี้นี่บักนี่เลย สุดยอดเลยครับเนี่ยพี่นิงเตรียมแล้วเตรียมแล้วพี่นิงเตรียมครับตอนนี้
ครับรอมุดครับรอมุด
นี่นี่ให้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วบอกเก้าไหม บอกเก้านี่ นี่ เนี่ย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  มาครับพี่
เมื่อวานนี้
นี่ครับ ไม่มาไม่ยามไม่ยามมันไม่มา เอาละครับนะครับ
เพื่อนแหวานเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มเอ็มจัดการจัดการนี่เลยเฮ้ยเอ็มเอ็มหลังมาถึงบังไงเนี่ยนะ บักไงเลยบักไงเลย สุดยอดครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ น่าจะใหญ่ครับพอสมควรครับ บรรยากาศก็โอ้โหสุดยอดครับกลางหุบเขานะครับ ที่พวกเรามาอยู่นะครับ
เยี่ยมแหกาฬสินธุ์ครับ
ครับเซียนแหกาฬสินธุ์นะครับฝากติดตาม ช่อง
ไปกับเซียนงมกัน
ปามี่อินดี้อีสานด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ดิ้งร้อยลีลาด้วยครับ
วัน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 ไปครับผมมันงุ้มอย่างเดียวครับผมจะท่านไปภาพ วันเนี่ย
เนี่ยคือ มันต้องมีคนที่พามานะครับเนาะเพราะว่าเขาจะเข้ามาซุสี่ห้าเลย
อืมเอ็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 ม เชี่ยออก
บ่อนนอนปลาครับ
บ่นอนปลา
เสียปลาบอกว่าให้ ให้เวีย
โอ้โหเสียดายเซียนแหกาฬสินธุ์ครับ เซียนแหกาฬสินธุ์อย่างเนาะคุณไฟกันนั่น จะอัดตรงนี้นะครับปลาอยู่นะ
ได้ป่ะได้ป่ะ โอ้ สุดยอดครับสุดยอดเลย แก้วครับเนี่ยหน่อยแก้ว
อย่าฟ้าว่าได้ถ้าใจบ่ถึง
แก้ว
บ่แต่คนบ่เก่ง เฮ็ดป่าบ่เป็นดอก
โซ่โซ่ดูโซ่ดู โซ่โซ่ดูโซ่ดู
โอ้ยเนี่ยมันเข้าถุงแล้ว
โอ้หนึ่งตัวนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากนะครับ ทีมงานพวกเรา
ไหนมาตรวจอะไรมันมา
โอ้ยผู้ใหญ่ใส่นั่นน่ะ โอ้โห ครับ แจ๋วครับแนวแจ๋วเลยครับแนวนี้ครับแจ๋วเลย ยอดครับเนาะ
อืมอืม
เอาแล้วแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้สัตว์
เอาแล้วครับมาแล้วครับเอาแล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยบ่
เรียบร้อย
ไงบ่
เอามือไอ้เนี่ยเรียบร้อยบัดตีนเหยียบ
ไงบ่
เอาไปเหรอ
ไงบ่
บ้านไงมารุ่นเดียวกันนะ
โอ้โหสุดยอดนะครับเนาะ อีสานเขียว
จานเกี่ยวกับบ้านก็ยี่หนึ่งครับบ้านหน้าครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยครับเนาะ
หน้าให้มาวานหนองครับ
โอ้โห
เอาจับถุงกันมาเนี่ย
สุดยอดครับ อือหือ
เอา
อืม โมมีมือ
เออเออกัดท้องกูละบัดนี่
อืม
กัดเคยรัดมาแม่
มันคือกัดมันคือกัดวะ
อืมอืม
โอ้ปลาโหดตัวนี้ไหม
มาโหดว่ะ
ปลาโหดวะ จัดไปสองครับ จัดไปสองจัดไปสองครับ สุดยอดเลยครับเนาะ อุ้ยแจ๋วแน่นี่โอ้โหขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
เอาแล้วครับเอ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้ดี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 ตัวข้างหน้านะเนี่ย เอาเอาเอาที่แกมแกมเอาที่แกมแกม เอาที่แกมแกม อืมหน่อย
ป่าเริ่มแล้วครับ
เอาแล้วปลาก็จะทำแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ
ป่าเริ่มแล้ว
ทำมันเลย
ป่าเริ่มแล้วป่าเริ่มแล้วโอ้โห คันล้อมอ้อม
เก็บออกเก็บออกเร็ว เฮ็ดดีเฮ็ดเด่นนะวันนี้
โอ้ขึ้นแล้วโอ้ขึ้นแล้วนะ
โอ้พี่พี่พี่
โอ้แข็งแข็ง
แขนครับเนาะ
บริเวณนี้คือบรรยากาศ ซื้อมาเบิดครับ ลืมกด กด subscribe ครับ ผมมาอยู่
ใส่แก้วจะไปขาย
ประมาณยี่สิบมื้อครับที่ที่พักแรมอยู่นี่ อยู่อีสานเขาเนาะ
ทางแรม
นี่ผมหวานมุ่งครับมุ่งที่ผมอยู่ คืนนี้ครับเนาะ
ครับ ทำไม
ได้ดีเดียวเลย